สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านของ พี พี Auto Car ทู นะครับผมหนึ่งในดวงใจ หลายๆคนนะจ๊ะ นะฮะเก้าสิบหรือ สองพัน เป็นเพื่อนกันครับผมนะครับจะยุคไหนก็ได้อยู่ คันนี้เป็น Mazda Protege นะครับผมปี สองพันหนึ่ง Auto บอกเลยว่าคันนี้ก็สวยมากๆเล่มทะเบียนมือเดียวป้ายแดงนะจ๊ะ ในเล่มเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าความพิเศษของเขาคือมือเดียวป้ายแดงไม่ว่านะครับแล้วก็น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สด้วยนะจ๊ะจะบอกให้ รถนี้ถือว่าสีสันเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับมาพร้อมกับล้อสิบเจ็ดนิ้วนะครับมินิเลยนะครับอย่างที่น้องนิวบอกไปแล้ว นะครับสีสันถือว่าสวยนะครับสันประตูก็ดีนะครับท้ายเทยสวยสะอาดมากๆเลยคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะจ๊ะบอกให้ แถมทะเบียนสวยด้วยเก้าเก้านี่ฮะ โปรตุเกสนะครับมาด้า มาแล้วครับแก๊งแฟนฉันของเราฮะวันนี้มาชุดไปเว่เลย มาด้าสักคันไหมลูก
บอกรอโต
รอตัวก่อนนะอ่ะไม่เป็นไรมาดูรถต่อนี่ครับผม ฝั่งนี้ก็สวยงามนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคันนี้สวยบอกเลยว่าไม่ถึงแสนนะหลักหมื่น เอฟ ซี เราก็เตรียมเลยนะจ๊ะ สวยจริงๆนะครับภาษีหกเจ็ดด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันมาดูภายในดีกว่านี่นิว ภายในบอกเลยว่าส่งเข้าประกวดเหมือนกันนะครับแผงประตูก็ยังสวยนะครับสะอาดอยู่นะครับสวิตช์กระจกนะครับปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะเป็นกำมะหยี่นะครับตัวนี้เป็น two-tone นะครับสวยๆเป็นเบาะลายเดิมของเขาเลย เอ บี เอส นะครับแล้วก็เป็น Airbag
คู่นะครับ
คู่ด้วยนี่นิวดูซะก่อนคอนโซลสวยมากๆเลยนะครับอ่ะขอเสียงสักนิดนึง โอ้โห รถติดชึ่งจูบุบอกเลยว่าสวยๆก็เลยดีกว่าช่องแอร์นะครับเรือนมงเรือนไม้เบาะเบอร์สวยมาก นะครับ แม่จริงๆอ่ะไหนๆก็มานะเดี๋ยวแวะดูท้ายสักนิดนึงน้องนิวขอดูท้ายหน่อย เนี่ยครับนะครับไฟทงไฟท้ายก็ยังสวยอยู่นะครับ
ไฟส่องพวกนี้ก็อย่างติดครบ
ยังอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับคันนี้เดิมอย่างมากๆนะครับแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สด้วย
เดิมแบบน่าตกใจ
ยาง อะไหล่เรียบร้อยอย่างมากๆเลยนะครับล้อเดิมที่ติดรถเขาเนี่ยลูกค้าก็ยังเอามาให้เลยนะน้องนิวแล้วเขาชอบล้อชุดนี้ด้วย
ใช่ครับ
ให้ไปเลยสองชุดนะครับถ้าสนใจเอาไปเลยนะครับไม่มีปัญหาให้
ได้
เอฟ ซี ไปเป็นสำรองกันไปวันไหนอยากแต่งก็ใส่ล้อแต่งวันไหนอยากเดิมก็ใส่ล้อเดิม ไม่มีปัญหานะครับนี่ฮะแผงประตู ก็สวยสะอาดเรียบร้อยมากๆนะครับคอนโซลสวย เอ บี เอส นะครับแล้วก็เป็นแอร์แบ็กด้วยดูดูนะฮะ รถสะอาดจริงนะฮะช่องแอร์เอ่ยนะครับแล้วก็ front นะครับแล้วก็ ตัวปรับแอร์นะครับ หัวเกียร์นี่สตาร์ทอยู่เนี่ย
รถสตาร์ทอยู่ครับ
เงียบมากๆโอ้โหดูดิ เบาะกำมะหยี่นี่ถือว่าสะอาด
เคยได้นั่งบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
นี่เอาก้นถูบ้างหรือเปล่าเนี่ยไม่เหมือนสามห่วงอีกแล้วนะที่นั่งยองๆขับรถปะเนี่ยจริงๆ โอ้โหดูนะฮะ เดิมยันพรมอะฮะ แถวสองของเราแผงประตูแม่สวยสะอาดจริงแถวสองก็สวยเนอะ
นี่ครับผมเช่นเคย
แหมที่พนัก พนักแขนก็ยังสวยสะอาดนะน้องนิวเนาะ
แล้วก็ตัวนี้เบาะน่าจะพับได้ด้วยวะครับพี่
จริงฮะเป็นตัวท็อปใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับมันเป็นตัวพับครับ
มีตัวดึงไหมอ่ะนะพับพี่พับพับพี่ดูหน่อย
นี่ครับผม จะพับแยกครับแล้วก็ต่อกับห้องท้ายได้เลยพี่
เจ๋งอ่ะ โอ้โห
ก็สามารถนำที่นอนมาวางแล้วก็นอนยืดเท้าได้ยันข้างหลังเลยครับผมวันไหนทะเลาะกับเมียก็ หมอนใบผ้าห่มผืน
นอนในรถแอร์เย็นเพลงเพราะ
ใช่ครับผม
นะอ่าเอาก็พยายามอย่าทำให้ภรรยาโกรธนะฮะก็เป็นด้วยความเป็นห่วงนะครับ นี่ครับแล้วก็ไล่ฝาข้างหลัง
ไล่ฝ้าครับ
ไล่ฝาด้วยขอบครับแหมสักนิดนึงเดี๋ยวนี้ไม่แน่จะนอนไม่หลับนี่ครับแล้วก็ ภาษีหกเจ็ดด้วยมาอีกแล้วครับแฟนฉัน โปรตุเกสสักคันไหมลูก อ่ะขอดูห้องเครื่องหน่อย สวยสะอาดบอกเลยนะครับ เหนื่อยไหมอ่ะ โอ้ยหายใจแรงใส่ด้วย นี่ครับห้องเครื่องแวะแซวน้องๆหน่อยแวะแซวเด็กๆหน่อยนะครับคันหน้าก็ยังเดิมอยู่นะนะครับมานงมะนาวก็ยังสวยสะอาดอยู่นะครับ ครับคันนงคันหน้านะครับสติกเกอร์นะก็ยังอยู่เลยนะครับเอสอาร์นะครับ นี่ฮะมาด้าก็ยังสวยอยู่นะครับแผ่นเพจครบ นะ สวยอ่ะนะครับรถก็ยังเรียบร้อยอยู่ไม่มีอะไรแบตเตอรี่น่าจะใหม่อยู่เลยนะ Panasonic เครื่องนี่ถือว่าเดินนิ่งมากๆนะครับ สวยจริงๆเลยขอดูเลขทะเบียนหน่อย เห็นถือมาแวบๆเนี่ยเมื่อกี้เราอาจจะให้ดูเยอะไม่ได้นะมันเป็น พี ดี พี เอ นะครับมันเป็นกฎหมายอยู่ เราให้รู้ว่ามันเป็นลำดับสองแล้วกันนะครับหลังจาก Finance ชวบ นะครับก็สามารถที่ใช้ได้หน้าสิบแปดสวยอยู่นะครับรถเดิมไม่แก๊สน้ำมันล้วนมือเดียวป้ายแดง โอ้โหสวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวก่อน
ครับพี่
ไม่บอกไม่บอกราคาเลยอ่ะ
อ้าว ราคาคันนี้เราเปิดให้ เอฟ ซี ไปที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่พี
ติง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 
ต้องรีบแล้วนะครับ
สุดยอดเลยนะฮะปีสองพันหนึ่งขอบคุณมากๆนี่นิว
ครับผม
โอ้โหสวยจริงๆ Mazda Protege ปี สองพันหนึ่ง Auto มือเดียวป้ายแดงไม่แก๊สน้ำมันล้วน เครื่องยนต์ช่วงล่างดีมาก เอ บี เอส Airbag คู่ บอกเลยไม่ควรพลาด เอฟ ซี ด่วนๆเลยขอบคุณครับ